หวัดดีสกาย วันนี้จะให้ไปไหนอ่ะ ผมว่องไวทันสมัยและพร้อมขนส่งแล้ว
นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยินเจษ วันนี้นายจะได้ไปหนึ่งในเมืองหลวงที่เล็กที่สุดในโลก นั่นคือแฮมิลตันที่เกาะเบอร์มิวดา นายจะต้องเอาพัสดุไปส่งให้เด็กผู้ชายชื่อแอรอน ซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนาย
แถมยังเป็นศิลปินที่เก่งอีกด้วย รูปนั้นเหมือนกับผมเป๊ะเลยอ่ะ
ที่เบอร์มิวดา นายต้องพูดว่ามันเครส นั่นแปลว่าเก๋ไก๋ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะ ฉันต้องเตือนนายเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเอาไว้ด้วย
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดางั้นเหรอ
มันเป็นส่วนหนึ่งของทะเลใกล้เบอร์มิวดาที่โด่งดังเรื่องสภาพอากาศอันเลวร้าย มีเรือและเครื่องบินหายไปหลายลำตอนบินผ่านตรงนั้น นายต้องระวังตัวนะ เข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วงผมหรอกนะผมคุ้นเคยกับสามเหลี่ยมดี สี่เหลี่ยมกับวงกลมด้วย
<laughs> เอาที่สบายใจเลยเจษ เข้าประจำที่ได้แล้ว เจ็ตเตรียมตัวเหินฟ้า
ได้เวลาขึ้นบิน เบอร์มิวดาฉันมาแล้ว โอ้ตอนนี้ฉันอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแต่ไม่เห็นอากาศจะเลวร้ายตรงไหนเลยเท่าที่ดูไม่มีกลุ่มเมฆเลยนี่นา โอ้โอ ขอถอนคำพูด หืม อ้า ไม่เป็นไรฉันยังรับมือไหวแค่ต้องไม่ออกนอกเส้นทาง ถ้าบินตรงไปเรื่อยๆฉันคงจะ โอ้ไม่พัสดุของแอรอนเจ็ตปีก ฮะมันหายไปไหนแล้ว โทโท ต้องโทรหาสกาย เรียกฐานตอบด้วย
ฐานปฏิบัติการมีปัญหาอะไรเหรอเจษ
คุณไม่ได้ล้อเล่นเรื่องสภาพอากาศอันเลวร้ายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจริงๆด้วยสกาย
โอ้โอ้นายติดอยู่ในพายุเหรอ
ใช่แล้วผมทำพัสดุแอรอนหายและผมต้องการความช่วยเหลือในการตามหามัน
โอ้ไม่ อย่าห่วงไปเลยเจษบอกมาว่านายอยู่ไหน และฉันจะส่งทีมค้นหาไป
ไม่มีปัญหาผมอยู่ เออย่า
เจษ ตอบด้วยเจษ เจษ โอ้ไม่ เจษหายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ไหนดูสิว่าใครตามหาซูเปอร์วิงส์ที่หายตัวไปได้ ดิซี่ ดิซี่เก่งเรื่องการค้นหาและกู้ภัย เชฟนักแกะรอยที่เชื่อถือได้ ส่วนมิราก็เชี่ยวชาญทางน้ำ ฟลิปผู้เล่นคนโปรดของทุกคนมาแล้วครับ เราจะวางกล่องนมได้ตรงเป้าหรือเปล่าปฏิบัติการยิง ได้แต้ม ทีนี้จะเอาหนังสือพิมพ์ไปพาดที่ราวได้ไหมปฏิบัติการยิง เข้าประตู อืมเออนั่นอะไรอ่ะ ไม่คงไม่ใช่ อ๋อใช่จริงๆด้วยนี่เป็นพัสดุของ Super Wings ฉันจำตราสัญลักษณ์นั่นได้นะ อ๋อ เจตต้องหายตัวไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง และถ้าฉันเอามันไปส่งฉันก็จะเข้าใกล้ความฝันสูงสุดในชีวิตเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง นั่นคือการได้เป็น Super Wings นั่นเอง
งานเลี้ยงต้องสนุกมากแน่ๆเลยแอรอน
ใช่ ฉันชอบการตกแต่งของนายนะ
ขอบใจนะทุกคน ฉันวาดโปสเตอร์ทุกแผ่นเองเลย ฉันอดใจรอให้เจ็ตมาเห็นไม่ไหวแล้ว
นายคิดจริงๆเหรอว่าเขาจะมา
เขาต้องมาแน่แน่เจ็ตมาตรงเวลาทุกๆครั้ง
พัสดุมาส่งแล้วครับ
อ่า นั่นเจ็ตอ่ะเขามาแล้ว
เออใช่เขามาแล้วแย่แล้ว ฮะ
ฮะ
ฉันคือฟลิปตรงเวลาทุกๆครั้ง
อ้าว นายไม่ใช่เจ็ตนี่นะ
ไม่ใช่แต่ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเจ็ตเหมือนกันและฉันเอาพัสดุของนายมาส่ง
ขอบใจนะฟลิป
โอ้เค้กวันเกิดนั่นเอง
โอ้เค้กสวยมากเลยจ้ะแอรอน ทีนี้ลูกก็ได้ของสำหรับจัดงานเลี้ยงครบแล้ว ใช่ฮะ ทุกอย่างยกเว้นเจ็ตผมบอกเพื่อนๆทุกคนไปว่าเขาจะมาที่นี่
เฮ้ยเราไม่เราจะไม่ได้เจอเจส
เราจะไม่เจอเจ็ตแล้ว อ๋อ
เขาน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้ สกายบอกว่าเจ็ตหายไปบริเวณนี้
ฉันจะไปดูในน้ำนะ
ฉันจะไปดูตรงตลิ่งบนเกาะนั่นเองนะ
ฉันจะหาดูบนฟ้า
ได้เวลาดำน้ำ ข้างล่างนี่ไม่มีวี่แววของเจสเลย
ข้างนอกนี่ก็ไม่มีวี่แววของเจสเลย
วันนี้ก็ไม่มีวี่แววของเขา เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งจับสัญญาณในตราพัสดุของเจษได้กำลังมุ่งหน้าไปแฮมิลตันเพื่อตรวจสอบ ไปเจอกันที่นั่นนะ
วันนี้อากาศดีมากเลยว่ามีจ้าชาลี
วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดี
น่าเสียดายที่มีแค่ฉันกับนายอีกแล้ว ฉันอยากให้เกาะนี้มีเด็กคนอื่นให้เล่นด้วยจังเลยอะ ชาลี ได้ยินเสียงนั่นไหม ตรงนั้นไง
อืม อืม โอ้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
นายอยู่บนเกาะแดเรล
ก็ได้เร็ว ก็ได้เร็ว
โอ้แล้วทำไมเธอยืนกลับหัวล่ะ
ฉันไม่ได้ยืนกลับหัวแต่บัง นายต่างหาก <laughs> มานี่ ฉันช่วยนายเอง
ขอบใจ ฉันคือเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้ง เออ เกือบทุกครั้งนะ
หวัดดีเจคฉันเชลซี และนี่นกแก้วของฉัน ชาลี
ยินดีที่ได้รู้จักอ้า
เธออาศัยอยู่บนเกาะแดเรลแห่งนี้เหรอ
เปล่าพ่อฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล ฉันกับชาลีมายังเกาะแดเรลกับพ่อเพื่อศึกษาปลาน่ะ
อ๋อ ฉันก็ไม่ได้อยู่บนเกาะนี้เหมือนกัน ความจริงแล้วฉันไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลยด้วย ทำให้นึกออก ฉันต้องโทรหาสกาย เรียกฐานตอบด้วย ฐาน เออสกาย อยู่หรือเปล่า ดูเหมือนอุปกรณ์สื่อสารจะใช้งานไม่ได้อะสิ
บางทีนายอาจต้องขึ้นไปสูงสูง
นั่นเป็นความคิดที่ดีวับ วะเออวะฮะเออวับ โอ้ย
เจ๊
วันนี้ไม่สนุกเลยสักนิด
ฉันเข้าใจความรู้สึกนายอ้า
จากนั้นฉันก็เกือบจะโดนฟ้าผ่า พอรู้ตัวอีกที ฉันก็ห้อยกลับหัวอยู่บนกิ่งไม้ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้เจอเธอ ฉันดีใจมากเลย
ฉันด้วย ที่นี่ไม่ค่อยมีเด็กเลย และมันทำให้ฉันคิดถึงเมืองใหญ่
ที่เมืองใหญ่ ที่เมืองใหญ่อ้า
เมืองใหญ่ ใช่แล้ว ฉันต้องหาพัสดุของแอรอนให้เจอ และเอามันไปส่งที่แฮมิลตัน แต่ฉันจะออกจากเกาะนี้ได้ยังไงอะ
เรือของพ่อฉันพานายไปแฮมิลตันได้ ทางนี้
อืม เซ็นเซอร์ของฉันบอกว่าพัสดุอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
นั่นแปลว่าเจตอาจจะอยู่ข้างในด้วย
ว้าว Super Wings แจ่มทุกคนเลยนั่นเนี่ย สวัสดี ฉันชื่อฟลิป
สวัสดีฟลิป เรากำลังตามหาเจ็ตคิดว่าเขาอยู่ในบ้านหลังนี้
เปล่า เขา
อ๋อ Super Wings นี่นา
อ๋อ
พวกเขามาที่นี่จริงๆ
ฮะ สวัสดีทุกคน เจ็ตอยู่กับพวกนายไหมอ๋อเปล่าอ่ะขอโทษนะ เราแอบหวังว่าเขาจะอยู่กับนายอืมเปล่า ฉันรอเขามาทั้งวันแล้ว ที่จริงเขาควรมาร่วมงานวันเกิดฉันน่ะ
อย่าห่วงไปเลย เราจะหาเขาให้เจอและบอกให้เขามาเยี่ยมนาย
ขอบคุณ
นั่นแหละที่ฉันพยายามจะบอกพวกนาย เจ็ตไม่ได้อยู่ที่นี่
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเจ็ตไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาต้องอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแหงเลย
ตามฉันมา Super Wings
เดี๋ยว ฉันรู้จักสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาดีกว่าใครทั้งนั้น ฉันช่วยพวกนายได้
โอ้ขอโทษนะฟลิป นายใจดีมากเลยแต่ข้างนอกนั่นอาจมีอันตรายได้
และเราได้รับการฝึกมาอย่างมืออาชีพ
เราไม่อยากให้นายได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ขอบคุณที่เสนอตัว เราจะพาเจษมาที่นี่ทันทีที่เจอตัวเขา เราสัญญา
ทุกคนพร้อมไหม
ปฏิบัติการค้นหา
ปฏิบัติการค้นหา
ลาก่อนทุกคน
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันตรายแน่ ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับมัน ฉันต้องคอยเฝ้าดูพวกเขาเอาไว้ อืม